เอาพามาดูอีแต๋นซิ่งอีกคันครับ รถเสี่ยด็อตครับผม ลุงประดูครับ ดูเครื่องครับผม อีซูซุครับ ไม่มั่นใจว่าร้อยเก้าห้าหรือเปล่าครับ โอ้โห สุดๆครับเครื่อง นี่ครับ ปูซับประเสริฐครับ เครื่องนี้ยังโหดครับ ยางแปดสองห้าครับ ขอบยี่ขอบยี่สิบครับ อืม ว่าแม่นรถยางหัวนะครับ ใส่หลายโพด โอ้ดูคันนี้ครับผม ต่อพัฒนายนครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างครับ โอ้ท่อซิ่ง ท่อซิ่งครับ ยางหนาเพิ่นยังใส่ยางหน่อยอยู่เนาะ
อย่างเรเดียนมาได้หรอ
อืม <laughs> อย่างเรเดียนเลยดิ
เก้าจุดห้าอาร์ มันหยังไง
หลังนี่แปดสองห้าขอบยี่สิบ เอาจนแบนหมดแล้วครับ อืมจะตายซะประเสริฐแน่นอนนี่เป็นนี่สิ
แม่น
ใหญ่จัดครับ เบียร์ว่าหนาเท่าใดวะเบียร์ เจ้าว่าหนาเท่าใด สิบเลยบ่
จักแม่นบ่
<laughs>
อันนี้เลยครับเนี่ย
หนาฮอดสิบนิ้วไปเลยครับ เอาเดี๋ยวมาดูอีกค่ายหนึ่งครับ นี่ของต่อพัฒนายนครับ สวยจัดครับรถ อันนี้ก็ต่อพัฒนายนเหมือนกันครับผม ต่อพัฒนายนสองคันครับแล้วก็ซับประเสริฐ โคตรใหญ่